สวัสดีครับวันนี้จากร้าน OBD SHOP นะครับพอดีได้เกียรติจากลูกค้านะครับ ใช้รถ Fortuner นะครับอ่าเป็นเครื่องเบนซิน สามพัน นะครับ ปี สองพัน เท่าไหร่นะครับพี่
สองพันสิบครับ
ปี สองพันสิบ นะครับนำมาติดตั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse นะครับ รุ่น เจ็ด step นะครับ วันนี้ลูกค้ามาลองนะครับ อันนี้เป็น step หนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ จากรถลูกค้าขับมาเดิมๆนะครับ อันนี้คือหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่พี่ลองกดเลขสองดูก็ได้ครับ ยกคันเร่งออกจากเท้าก่อนครับ กดเลขสองนะครับ ลองดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ กดยังไงครับ
พุ่งพุ่งกว่าเดิมครับ
เป็นไงครับพี่
นะเบาเท้ากว่าเดิมแล้วก็รถออกตัวดีกว่าเดิมครับ
ดีกว่าเดิมนะครับ แตกต่างนะ ชัดเจนนะพี่นะ
ชัดเลยครับ
<laughs> นี่นะครับ อันนี้แค่โหมดสองนะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวพี่ลองยกเท้านะครับ แล้วกดโหมดเลขสามเลยครับ นี่สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปจอดรถนะครับ อ่า ลองเลขสามนะครับ เห็นไหมครับ
ใช่ครับครับมันตอบ
กระชาก
ตอบตอบสนองเท้าเลยครับ
ตอบสนองเท้าเลยนะครับ เอ่อใช้ดีจริงนะครับ เห็นผลจริง ๆ นะครับ อย่างที่ร้านเราลงไว้นะครับ ไม่เห็นผลนะครับ ยินดีคืนเงินให้นะครับ เต็มจำนวนนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ ทั้ง Fortuner นะครับรถ เอส ยู วี รถเก๋งนะครับ รถตู้ รถกระบะนะครับ ได้หมดนะครับ ยังไงสนใจติดต่อมาได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ด้วยนะครับ คุณลูกค้านะครับชอบไหมครับพี่
ครับ ขอบคุณครับ ชอบครับ
ชอบนะครับ โอเค
ที่เลี้ยวกลับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ